สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Review Garage ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดแบบจัดเต็ม เจาะลึกทุกมุมมอง วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวแบบละเอียดของ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner รถอเนกประสงค์ SUV ขวัญใจมหาชนที่กลับมาในโฉมใหม่ พร้อมการอัปเกรดทั้งดีไซน์ สมรรถนะ เทคโนโลยี และความปลอดภัย เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่ และสายลุยอย่างแท้จริง สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่ง ทันสมัย และพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความดุดัน ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้า แอล อี ดี ทรงเฉียบคม พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและบึกบึน เหมาะทั้งการขับขี่ในเมือง และการลุยเส้นทางออฟโรด ด้านข้างเส้นสายตัวถังดูลงตัว ล้ออลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความหรูหราและแข็งแรง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ ดูทันสมัยและชัดเจนยิ่งขึ้น ในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner ถูกยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบายอย่างชัดเจน วัสดุภายในเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูง ให้สัมผัสพรีเมียม เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีระ รองรับสรีระได้ดี เหมาะสำหรับการเดินทางไกล พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายทั้ง เจ็ด ที่นั่ง หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง ช่วยเพิ่มความบันเทิงตลอดการเดินทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายในทุกสภาพอากาศ ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้งในด้านพละกำลังและการประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้แรงบิดสูง เหมาะสำหรับการบรรทุกและการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดาร ระบบเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและมั่นใจ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแรง รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในเส้นทางลุยและสภาพถนนที่หลากหลาย เทคโนโลยีความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner โดยมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูงจาก Toyota Safety Sense ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา กล้องมองรอบคัน ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner ยังคงตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยความทนทานตามแบบฉบับของ Toyota พื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ สามารถปรับพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ตามความต้องการ เหมาะสำหรับครอบครัว การเดินทางท่องเที่ยว หรือการใช้งานเชิงพาณิชย์ขนาดเล็ก ความสูงจากพื้นช่วยให้ขับขี่ได้มั่นใจในเส้นทางที่มีน้ำท่วมขัง หรือถนนขรุขระ ในภาพรวม สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner ถือเป็น SUV ที่ครบเครื่องทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะ เทคโนโลยี และความปลอดภัย เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้หลากหลาย ทนทาน และมีภาพลักษณ์ที่ดูภูมิฐานและทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมือง การเดินทางไกล หรือการลุยออฟโรด รถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว หากคุณชอบรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึก อัปเดตข่าวสารรถรุ่นใหม่ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Review Garage เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวคุณภาพแบบนี้ และช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่